คิวก็ไป ผู้จัดการสั่งไว้ สั่งเท่าไหร่ก็ไปส่งให้นะครับสั่งน้อยสั่งมากต้องที่กุดหว้าคอนกรีตเรียกใช้ได้เลยนะครับ ประสบการณ์
ตอนนี้กำลังจะจุดอีกบั้งหนึ่งนะครับ
นานกว่า 20 ปีนะครับ ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นเสาปูน เสาไฟฟ้า เป็นท่อ พื้นคอนกรีตสำเร็จต้องที่กุดหว้าคอนกรีตเท่านั้นคุณภาพ รับประกันด้วย
ครับทยอยออกมาแล้วครับ ทีมงาน อีกสักครู่ก็จะทำการจุด ธงเขียวโบกสไล ปลิวไสวนะครับ อีกสักครู่จะเห็นสัญญาณไฟแล้ว
กำลังจะทำการจุดอีกบั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่กุดหว้า จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านนะครับ ทำการจุดไฟแล้วครับ มาลุ้นกันครับ
หลายคนจุด
บั้งนี้ขึ้นตรงขึ้นสูงเลยนะครับ มาลุ้นกันว่าจะกางร่มไหมครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว กางร่มนะครับ สวยงามมากครับ เป็นบั้งที่สวยงามทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะครับ
ครับ มุ้ยดิวเด้
ขึ้นบ่ปานใดแต่ว่าลงกลาง บางอันขึ้นดีครับแต่ ลงบ่กลาง ไม่ได้อะไรคือกัน
สวยครับสวยงามมาก
หลังจากไฟอรุณเบิกฟ้าของแท้แล้วก็ ให้สไลด์จุดน้ำเข้าเลยนะครับ
เข้าไปเลยครับ